ดู don mueng ซะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ พาไปดูห้องน้ำเจ๋งๆ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอึ้ง นะบางทีห้องน้ำตรงนี้มันโล่งนะไอ้ห้องน้ำนี้เต็มนะ แทงผิดแทงสูงวิ่งไปนู่น ห้องน้ำเต็มวิ่งกลับมานี่วันหลังไม่ต้องไม่ต้องแทงผิดแทงถูกแล้วนะ เปิดดูในแอปได้เลยตอนนี้มีห้องน้ำว่างกี่ห้องแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะเราเป็นผู้โดยสารอย่างเดียวนะว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำทิศไหนนะ ต้องไปดูเบื้องหลังเขาว่าพอรู้ว่าห้องน้ำเนี่ยมันแต่ละคนใช้เวลาเข้าไปนานไม่นานนะครับ เอ่อเกตนี้วิงนี้มีความถี่ในการเข้าเยอะไม่เยอะเข้าไปคำนวณกระดาษทิชชู่ นะครับคำนวณน้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับว่ากระดาษทิชชู่มันใช้เยอะไปหรือเปล่าน้ำยาล้างห้องน้ำเอ่อมีการ มีใครเอาแอบกลับไปล้างที่บ้านหรือเปล่า ไอ้พวกนี้ จับได้หมดยุคดิจิตอลอันนี้ไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากประสิทธิภาพการให้บริการที่ผู้โดยสารจะได้แล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานของเรานะครับเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆเราก็ได้มาด้วย เราบอก you are here ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ทางไป Terminal หนึ่งนะ ทางนี้ไปลานจอดรถประตูเก้าเข้าประตูเก้ามาเลยครับ นะฮะนี่ห้องน้ำแรกๆที่มีการติดระบบนี้ นะครับบอก you are here คืออยู่ตรงประมาณเข้าประตูเก้าเข้ามาเนี่ย สิบเมตรห้องนี้จ้ะสิบเมตร ผู้ชายว่างหนึ่งผู้หญิงว่างห้านะครับแล้วก็ คนพิการ ว่างหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว นะมันไม่ใช่ห้องนี้ห้องเดียวนะห้อง ก่อนหน้านู้นนะครับผู้ชายก็ว่างหนึ่งผู้หญิงว่างสาม นะครับแล้วก็มีคนพิการก็ยังว่างอยู่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเรา เป็นผู้หญิงก็ตัดสินใจเข้าตรงนี้ถูกแล้วนะจ๊ะมาถูกที่แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับไอ้เนี่ยมีอยู่ของผู้หญิงนะว่างอยู่สองห้อง ผู้ชายว่างอยู่สองห้องนะแล้วคนพิการว่างอยู่หนึ่ง เนี่ยมีคนออกมาคนหนึ่งแล้ว ก็เมื่อกี้ใช้เสร็จหนึ่งคน อ้าวคนนี้นี่เองที่ออกมาเมื่อกี้
ในเชิงของเอ่อการบริหารจัดการมีประโยชน์ยังไงนะคะ ตรงนี้มีประโยชน์มาก เพราะว่าเราจะสามารถทราบได้ว่าตอนนี้มีผู้ใช้บริการมากน้อยขนาดไหนนะคะทำให้เราให้พนักงานเนี่ยมาดูแลทั้งในเรื่องของความสะอาด ในเรื่องของวัสดุต่างๆ วัสดุสิ้นเปลือง เช่น กระดาษชำระ กระดาษเช็ดมือ หรือว่าแอลกอฮอล์เช็ดฝารองนั่งนะคะ สบู่โฟมที่เราได้มีการติดตั้งไว้ในห้องน้ำเนี่ยมันจะบกพร่องหรือมันจะต้องขาดหายไปยังไง จะได้ให้พนักงานเนี่ยมาดูได้อย่างทันท่วงทีนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นสถิติด้วยนะคะ เพราะว่าสถิติตรงนี้จะมีประโยชน์ว่า เอ่อเราจะได้สามารถที่จะ predict ได้นะคะคาดการณ์ได้ว่าเอ่อในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการสั่งของไว้มากน้อยขนาดไหนนะคะจำนวนผู้ใช้บริการมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสถิติแล้วก็เก็บรวบรวมไว้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆนอกจากในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะเราก็ยังมีระบบ คิว อาร์ Code นะคะในส่วนของ คิว อาร์ Code เนี่ยจะมีสามส่วนนะคะที่สำคัญอันแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของความพึงพอใจนะคะว่าผู้ใช้บริการเนี่ยมีความพึงพอใจขนาดไหนมากน้อยปานกลางหรือไม่พอใจถ้าไม่พอใจเนี่ยก็อาจจะให้เหตุผลเพื่อที่ว่าทางการบริหารจัดการเนี่ยจะได้มีการปรับปรุงต่อไปนะคะในส่วนที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของการแจ้งซ่อมนะคะถ้าหากว่าในส่วนของห้องน้ำมีความบกพร่องอุปกรณ์เสียชำรุดน้ำไม่ไหลท่อแตกหรือว่ามีสิ่งอะไรที่มันบกพร่องไปนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ทันทีในส่วนที่สามก็คือการตรวจงานนะคะหัวหน้างานเขาก็จะมาดูในเรื่องของความเรียบร้อยการทำงานต่างๆเรียบร้อยหรือไม่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น record ที่เราสามารถเก็บได้เก็บไว้ได้ในอนาคตแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของการพัฒนาให้บริการต่อไปค่ะ
แล้วก็เหมือนทุกเทคโนโลยีนะครับที่เรากำลังนำมาใช้ในยุคของ เอ โอ ที ไอ เอ นะครับ คือ หนึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันทำมาก็เพื่อแก้ปัญหาอะไรของมันอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ตัวห้องน้ำก็ทำมาให้ผู้โดยสารรู้ว่าตัวเองต้องไปเข้าห้องน้ำตรงไหนนะครับแต่เทคโนโลยีดังกล่าวไม่ได้ช่วยแค่หน้างานคือคนเข้าห้องน้ำแต่ช่วยหลังงาน นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดในยุค ไอ เอ ของ เอ โอ ที ก็คือว่าทุกเทคโนโลยีจะไม่ stand alone นะครับจะไม่ได้อยู่เพื่อเสิร์ฟ เพื่อเสิร์ฟฟังก์ชันที่เทคโนโลยีนั้นถูกซื้อมาอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวในอนาคตตัวฟังก์ชันห้องน้ำเนี่ยก็จะลิงก์เข้าไปยังแอปพลิเคชัน SAWASDEE by เอ โอ ที นะในแอปพลิเคชัน SAWASDEE ตอนนี้ทุกคนเข้าไปเนี่ย นะครับสามารถที่จะแท็กซี่เดินไปทางไหน นะครับไปห้องน้ำเดินไปทางไหนไปตู้ เอ ที เอ็ม เดินไปทางไหนฟังก์ชันเหล่านี้มีอยู่แล้ว นะครับแต่ฟังก์ชันที่แบบเป็นแค่บอกให้ทราบข้อมูลยังไม่ช่วยเราคิด นะครับพอฟังก์ชันห้องน้ำนี่เข้ามาปุ๊บเปิดแอปพลิเคชัน SAWASDEE by เอ โอ ที เดี๋ยวจะมีแนะนำห้องน้ำไปทางไหนแต่แนะนำว่าไปอีกทางเนี่ยดีกว่าเพราะว่าไกลกว่ากันแค่สิบกว่าเมตรแต่ห้องน้ำว่าง นะครับงั้นมันจะไม่ใช่แบบเบเบธรรมดาธรรมดาแบบมาบอกแค่ว่านำทางฉันไปห้องน้ำทีที่ก็บอกว่าอยากไปทางนี้มาห้าสิบเมตรแต่ห้องน้ำว่างเหลือห้องเดียวนะมีลุ้นนะเดี๋ยวมีคนปาดหน้าเข้าห้องน้ำไปไปทางนี้ดีกว่าแปดสิบเมตรว่างอยู่ห้าห้องไม่มีใครปาดหน้าแน่นอนช่วยกันคิดนะครับ งั้นระบบ ไอ เอ หรือเป็นระบบการคำนวณอัจฉริยะ นะครับของ เอ โอ ที เนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยให้เพิ่มฟังก์ชันการให้บริการแล้วเนี่ยพลังที่สุดของมันคือการบูรณาการทุกฟังก์ชันเข้ามาเพื่อแก้ทุก pain point เพื่อแก้ทุกปัญหาในการให้บริการของ เอ โอ ที ในอนาคตนะครับปีนี้เราเห็นอีกเยอะ เดี๋ยว episode หน้าไปดูกัน